เดี๋ยวอย่าฟ้าว ถอยรถก่อนบอ เขาบอกให้แจ้งตรงนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ใช่ค่ะ มีน้ำด้วย เย็บรถไปอีกอะไรไปต่อ เย็บรถไปอีก วันนี้เรามาส่งมอบกำลังใจให้คุณหมอและพยาบาลนะคะ ที่โรงพยาบาลสตึกนะคะ ก็มี สู้ภัยโควิดด้านหน้านะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ อันนี้เอา ฝนเด ดาวโทรศัพท์แช่นี่นะคะ ก็เป็นกล้วยค่ะนะคะ ของคุณแม่สมบูรณ์บุญสุภาพนะคะ ดาวขอไล่ซื่อนะ นี่นะคะกำลัง อันนี้ข้าวอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวให้คุณแม่ มีของใครบ้าง
ของ
จะเบิ่งในไลน์แม่สมบูรณ์
เดี๋ยวเห็นแล้ว ของพี่วรินทร์เทียมสิงห์หรือคุณพี่เอกทมนะคะแล้วก็อาจารย์สมบูรณ์บุญประภาสหรือแม่นายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ตอนนี้ก็คุณแม่นะคะ ก็ลำเลียงข้าวกล่องนะคะ แล้วก็เป็นกล้วยแล้วก็น้ำนะคะ มีกล้วยแล้วก็มีน้ำนะคะ ให้คุณหมอและพยาบาลนะคะ
คุณป้าช่วย
กินได้บ่ล่ะแม่ น้ำทั้งหมดกี่แพ็ค น้ำทั้งหมดของเรามาที่เรามามอบให้นะคะ ทั้งหมด 30 แพ็คนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ 50 ลูกนะคะ แล้วก็ข้าวกล่อง 50 กล่องนะคะ ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ช่วยนะคะ อุดหนุนออก็นะคะ น้องแบมก็ได้ร่วมสมทบไปด้วยนะคะ ร่วมสมทบไปด้วยเนาะ
มาไว้ด้านข้างตรงนี้เลย
เอาถ่าย
เอารถไปจอดกัน
เดี๋ยวเอากระเป๋าไป กระเป๋าไว้ในรถ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ ช่วยอุดหนุนนะคะ แล้วก็นะคะน้องแบมก็ได้ร่วมทำบุญกับแม่ๆเนาะควานเจียวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คุณหมอและพยาบาลก็ได้มา รับของเรียบร้อยนะคะ
เรารับมอบกันก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร แกะอยู่ นี่ค่ะน้ำทั้งหมดของเรานะคะนี่บนรถนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่คอยอุดหนุนออเดอร์น้องแบมเนาะแล้วก็ได้มาร่วมสมทบหรือว่าร่วมบริจาคให้โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านน้องแบมด้วยนะคะเป็น พื้นที่ ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงเลยก็ว่าได้แต่ไม่ถึงกับแดงมากเพราะว่าช่วงนี้สุ่มเสี่ยงเนาะอยากจะให้พี่สาวได้ต่อนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปร่วมกับคุณหมอและพยาบาลนะคะ
แค่ยัง
นี่
เอาเครื่องนี้ก็ได้ อันนี้นะคะกับข้าว ที่เราทำ
หน้าตาน่าทานนะ เบิ้งหน้าตา
เป็นคนโลน
ถ่ายเบื้องหน้าตา
เฮ้ยเป็นคนโลน
ถ่ายหน้าตาก่อนไหม
โอ้ยมือกล้องมือไม่ไปเลย
มือกล้องทำไม
อันนี้ก็รอ
คนรอคนรอ
อันนี้ก็ ถ่ายรูปมอบบริจาคนะคะ
สู้โควิดไปด้วยกัน
เอากล้องนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ1 2 3 1 2 3
อยู่น้องบัวก็
เหมือนกัน ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อล่ะเด้อให้บุญกุศลเนี่ย สุขภาพแข็งแรงปลอดโควิดเด้อล่ะทั้งครอบครัวให้เจริญรุ่งเรือง
หัวแต่บางหันทีอันนี้คุณหมอที่ทำคลอดน้องน้ำที่ว่า
จ้า อย่าลืม
หัวประกัดไหม
อย่าลืมโทรสั่งอ่ะร้านยายสมัยเลยเด้อจ้ะ
โอเคจ้ะ
มีบริการส่งถึงที
ส่งถึงที่ไหมมีเบอร์โทรไหมล่ะคะ
่จ้าส่งถึงที่ นี่จ้า
ตอนเที่ยงจะได้พากันสั่งยิ่งหาของกินยากเบอร์
จ้า
อะไรอย่างผู้บริจาค
อะไรจ๊ะ
096
มีแจกเบอร์โทรด้วยนะ
407 มีแจกเบอร์โทร
<laughs> มีแจกมา
3178 จ้า
จังหวะว่าแจกลายเส้นหน่อย
3178เนาะ
จ้า
ป้าสวัยหนองบัวเนาะ
จังหวะจะแจกลายเส้นหน่อย
น้องบัวเงินส่งถึงที่
ส่งถึงที่ มีแบบมีอาหารตามสั่งเนาะ
มีตามสั่งมี
ครับผม
อาหาร
ก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำมียำ
ตามสั่ง ตามสั่งต้มยำ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจะขายประจำ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโอเค
จ้า ก็มาส่งประจำจุดด้านหลังนี่
มีตู้ไหมหยอดให้หน่อย 100 โอเคไก่มะระเนาะ
จ้า
มีทั้งหมด3 รายการเป็นน้ำดื่ม
มีบอลอยมีบอ เดี๋ยวตัง
ในกระเป๋า
นะคะ
จ้า
กล้วยหอม
มีตู้มีนะคะพี่ปอเดี๋ยวหนูเอามาหยอดให้เนาะ ดาวไปเอาให้แม่เนี่ย
ขอนามผู้บริจาคเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่นะคะนี่ วันนี้
ขออนุญาตนะคะ
สองท่าน
มีคุณวรินพร
วรินทร์
มาเรียนก่อน
วรินทร์
วรินพร
แล้วก็
ทำไร
อาจารย์สมบูรณ์ ภูลประภา
ทำไร
แล้วก็
อาจารย์ แล้วก็ครอบครัวของน้องแบมนะคะ ครอบครัวแสงงามด้วยค่ะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารยายสวัย ค่ะ โอเคค่ะถูกค่ะ
ถูกไหมคะสมัยนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะนี่ผู้บริจาคประสงค์มอบให้เจ้าหน้าที่หรือคนไข้คะ
เจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ครับ
ให้เจ้าหน้าที่นะคะ
จ้า
ค่ะแล้วทางโรงพยาบาลขออนุญาตขอบคุณผ่านทางเพจโรงพยาบาลนะคะค่ะขอบคุณผู้บริจาค
ค่ะ
นี่ขอบคุณทางไลฟ์สด
ทุกท่านนะคะ
อันนี้ไลฟ์สด
ทั้งว่า
เป็น YouTube ค่ะ
อ๋อ ค่ะสำหรับเป็นก็ได้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะขอขอบคุณผู้บริจาคนะคะคุณวรินทร์พรเทียมศรีอาจารย์สมบูรณ์บูรณประภาสนะคะครอบครัวแสงงามแล้วก็ร้านอาหารคุณยายสวัยนะคะที่วันนี้ได้มาบริจาคน้ำดื่มอาหารกล่องนะคะสำหรับมื้อกลางวันแล้วก็กล้วยหอมนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ะขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสู้โควิดไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมไปติดตามไอ้ช่องความเจียวหน่อยนะคะ
<laughs> ช่องควันเจียวอยู่ใน YouTube นี่
นี่แหละจ้ะ
ใช่เป็นช่อง YouTube ช่องเล็กๆนี่แหละ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
ในตู้บริจาค
ในตู้เดี๋ยวเราไปบริจาคเอาให้เจียว เอาให้เจียวเดี๋ยวอันนี้บริจาคให้พี่ปอนะคะ
ตรงไหน
ตรงนู่นตรงหน้าห้องยา
นี่เหรอ
ใช่ใช่ พี่ปอฝากให้
พี่ปอฝากมา
ใช่พี่ปอฝากให้ ฝาก
อ๋อก็มาบริจาค
ใช่ร่วมทบทุนหรือว่าบริจาคให้โรงพยาบาล
ทำบุญด้วยอ่ะ
นี่เป็นกล่องตู้บริจาคนะครับ
นี่ครับ
โอเค หยอดเลย <laughs> ไอ้เชี่ย
หยอดแล้วนะหยอดแล้วนะ
นี่นะคะพี่ปอหยอดแล้วเรียบร้อยนะคะตู้รับบริจาคนะคะเพื่อพัฒนา
โอเคครับผม ขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับผมขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับผม
ค่ะ ไป เสร็จแล้วเรียบร้อยได้เวลาพอดีเลย <laughs> ก็ขอบคุณไปทางแม่สมบูรณ์พูลประภาสนะคะแล้วก็ พี่วรินทร์หรือว่าพี่เอนั่นเองนะคะที่ร่วมนะคะหรือว่า ร่วมสั่งอาหาร
เอารถมาคนครับ
เอารถมาขนกลับว่าสั้น เอารถมาขนกลับว่าสั้น
รถมาคนครับ
ทานให้อร่อยนะคะค่ะ
ครับผมครับ
ไปเรากลับบ้านบัดนี้
ไปรถเท่าอยู่ใส่
เดี๋ยวหนูขี่มอไซค์กลับ
ไปรถเท่าดาว
มันดีนะ
โอเคนะคะ ไป ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่คอยอุดหนุนและแนะนำมาตลอด
ครับผม วันนี้เราแบบ วันนี้เรา
อะไร
เป็นฮีโร่มากวันเนี้ย
เป็นฮีโร่แต่งตัวหล่อเลยนะ
โอ้ไม่หล่อหรอครับ
ดูรองเท้านะ <laughs> ดูรองเท้า
โอ้ยเกือบ
ฝนตกไม่ใช่อะไรหรอกมันเปียก
ฝนตก ก็เลยไม่ได้ใส่มานะก็เลยใส่อีเตะมานะครับผม
นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่คอยแบบแนะนำแล้วก็คอยแบบ
คือว่าคอยสนับสนุนเรา
ใช่
เหมือนเป็นสปอนเซอร์ของเราแหละพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ
หลายๆท่านนะครับก็มีสปอนเซอร์หลายๆท่านนะที่สนับสนุน
อาจ จะไม่ประสงค์ออกนามบ้างหรือออกนามบ้างนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าตี 3
ตื่นแต่ตี 3เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทันอ่ะ
อยากให้คุณหมอและพยาบาลได้กินมื้อเที่ยงกัน นะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวน้องแบมต้องข
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ออนุญาตนะคะ
อะไร ยังไงจ๊ะ
ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะฝาก
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
<laughs> วันนั้นหมอนัดวันศุกร์ ที่ตาเขาอ่ะ ไม่ได้มา
เลยแล้ว
<laughs> ฮะ
เลยแล้ว
เลยแล้ว ไม่ได้มาก็คือว่าหายดีแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก
หมอนัด เยี่ยมมาก
็เลยไม่มา
ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวหนูต้องขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะแม่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและสะพานบุญเล็กๆให้
ครับผม อย่าลืม 1 ไลค์ 1 แชร์คือกำลังใจนะครับผม
ค่ะ ค่ะเป็นสะพานบุญเล็กๆให้คุณหมอและพยาบาลแล้วก็แบบสู้โควิด
ถือว่า เดี๋ยวจะมีต่อไปอีกครับจะมีต่อไปอีกนะ
ด้านหน้า ใช่ มีแน่นอนค่ะมีแน่นอนอาจจะไม่ใช่คุณหมอบ้างหรือจะแบบคนที่ไม่มีบ้านนะเนาะเราจะไปแบบนั้นได้ไหม
มีแน่นอนครับมีแน่นอน เป็น คนแบบ เดี๋ยว EP 2 EP 2คือเราจะไปแจกคนแบบ
แจกคนที่ไม่มีบ้านอยู
ไม่มีบ้านอ่ยู่ ที่แบบนอนข้างแบบไม่อยากพูดเลยว่ะ
แจกข้าวแจกอะไร อืม
อย่างนั้นเนาะเราจะไปแจก
ค่ะ
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูแล้วก็จะแจกมัน มันมีงบมาแล้วมีงบมาแล้วเออแต่
มีงบมาแล้วแต่ยังพูดตรงๆเลยว่า คุณแม่เขาก็บอกว่าให้สะดวกที่เรา วันไหนก็ได้แต่เขาก็ไม่ระบุมาวันไหน
อืม อืม อืม
ทีนี้เราก็เลยคิดว่า เราอะหาโอกาสเหมาะให้ฝนฟ้าดีก่อนเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เราต้อง
ผม
list ชื่อก่อนว่ามีที่ไหนบ้างใช่ไหม
ผม ผมอยากให้ฝนแบบฝนให้ฝนหายก่อนฝนหยุดก่อน
อ่า
พายุออกไปก่อนเงี้ยผมก็จะทำแล้วก็ไปส่ง
ใช่ อันเนี้ยเราไปเราก็ถ่ายคลิปอะไรให้แม่ๆไม่ดูไม่ได้เนาะ
ไปแจกเลยอืม เป็นความดีของสังคมเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณแม่แม่ซีทุกท่านด้วยนะครับที่ สนับสนุนนะเป็นสปอนเซอร์ท้ายผมนะครับว้ายฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วป่าป่าป่าโอเคนะคะก็แม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
<laughs> เข้านี่เข้านี่ก่อนเข้านี่ก่อน
1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะคะไม่ติดตามคลิปดีๆหรือคลิปที่ ให้กำลังใจ
ครับผม
ชาวไทยด้วยกันนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฮะ